รวมทรงผมและสีผมสวยแบบลิซ่า BLACKPINK วันนี้ทางทีมงานก็เอาทรงผมสวยๆ สีแซ่บๆ แบบลิซ่ามาฝากกันค่ะ ซุปตาสาวไทยที่โด่งดังไปไกลถึงเกาหลี สาวลิซ่า หรือลลิษามโนบาล ที่เราจะรู้จักกันในฐานะลิซ่า BLACKPINK นอกจากนี้แล้ว ลิซ่าไม่ได้เป็นแค่ศิลปินเคป๊อปอย่างเดียว เรายังเห็นเธอในอีกหลากหลายบทบาท ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ของหลากหลายแบรนด์ รวมไปถึงการเป็นนางแบบตอนนี้ยอด follow บน อินสตาแกรม ก็อยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ ล้านคน นำโด่งเป็นที่หนึ่งของไทยที่มีคนตามมากที่สุดไปอีก ด้วยการแต่งตัวที่ดูเก๋ไก๋มีสไตล์ เรื่องทรงผมก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน แม้ว่าลิซ่าอาจจะมีทรงผมและสีผมที่โดดเด่น ซึ่งจะเห็นได้ว่าเธอมีการเปลี่ยนแปลงทรงผมอยู่ตลอด และที่เราเอามาฝากบอกเลยว่าแซ่บมากค่ะ เรียกได้ว่าลิซ่าผ่านมาทุกเฉดสีไม่ว่าจะเป็นผมสีบลอนด์ธรรมชาติ สีบลอนด์แซมชมพู การไฮไลท์ ลิซ่าก็ปังและเอาอยู่ อย่างสีไฮไลท์สีฟ้าพาสเทล เหลืองนีออน ก็ฆ่าเธอไม่ได้จริงๆค่ะ แต่ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือหน้าม้า เพราะลิซ่าเธอมีหน้าเป็นเอกลักษณ์ แฟนคลับถึงกับแซวบ่อยๆ เมื่อสาวลิซ่าแอบพกหวีไว้ติดตัวตลอดเวลา จะแซ่บจะเลิศขนาดไหนนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ